มาอีกตัวแล้วครับ เรนโบว์ โอ้ย จัดมาอีกแล้วครับ นี่มันโดดอยู่ข้างๆนี่เดี๋ยวโดนอีกนี่
นั่งใครอ่ะ
เรียบร้อยครับ ตามมาอีกหนึ่งตัว สวยงามไป ลอง โอ้เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย ยิงซาบิกิด้วยไม่มั่นใจเลยอ่ะ
มันเล่นแรงไม่ได้ไง นี่แหละที่เขาเรียกว่าผิดคิว ดูดิ ยากนะน้องๆแรงไงน้องๆอินทรีย์เนื้อคล้ายๆกันนะ
อุ้ยแรงดีดีเลยอ่ะ
อร่อยนะ ยาวไปครับยาวไป นี่ครับ นี่เมนูเรา นะครับ วันนี้จะมานำเสนอทำห่อหมก ปลาเรนโบว์ นักวิ่งแห่งเจ้าทะเลนี่ครับอันนี้ขูดเอาเนื้อเรียบร้อยนะครับอันนี้ส่วนนี้จะทำเป็นทอดมัน ส่วนนี้เราจะทำห่อหมกนี่ ยอด นี่ส่วนหัวครับ นี่กระดูกส่วนหัวครับนี่มัน นี่ นะครับ นี่ ครับ เกือบ3 โลครับตัวเมื่อวาน นะครับ2 โล 8นะครับ ชั่งแล้ว2 โล 8เกือบ3 โล กินนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแปรรูปเป็น นะครับ ห่อหมกปลาเรนโบว์ครั้งแรกของเรานะครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะทำทอดมันครับ นี่ ขูดเนื้อเรียบร้อยแล้วเราต้องมาโขลก นะครับมาโขลกนะครับ ได้มาก็ทำกินครับไม่ขาย นะครับนานๆได้กินทีนี่ มาโขลกเป็นทำทอดมันนี่พริก แดง นะครับแล้วก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็พวกกะหล่ำนี่จะเป็นทำเป็นห่อหมก ใบยอไม่มีครับก็เลยไม่เอาเอาเป็น2อย่างคือโหระพาแล้วก็กะหล่ำ นะครับตอนนี้กำลังปรุงแต่ง โอ้ยชูรสผมร่วงแน่นอน นะครับ เนื้อ เดี๋ยวเราก็จะ ตีรวมๆกันให้มันเข้าเนื้อก่อนนะครับเครื่องปรุง เราก็จะมาใส่ พวก เนื้อส่วนที่มีกระดูกอ่อนนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้ต้มยำนะครับโอ้โหตัวใหญ่ อ่ะผสมครับส่วนผสมไปใส่ลงไป โอ้หม้อใหญ่ โอ้ใส่ลงไป ใส่ลงไป ห่อหมกปลาเรนโบว์ครับ นักวิ่งแห่งท้องทะเลหายาก นะครับ ส่วนมากเป็นพวก บ้านเรามันไม่ค่อยมีส่วนมากมันจะเป็นทะเลน้ำลึกเนาะ เดี๋ยวเรามาตีให้เข้ากัน นี่เราจะมาโขลกนะครับ อันนี้จะเป็นทอดมัน เดี๋ยวโขลกให้เนื้อมันแตก ต่อไปเป็นพริกแกงครับ ใส่ลงไป นี่ ว้าว นะครับ ทำการห่อแล้วห่อหมกปลาเรนโบว์แป๊บเดียว ได้กี่ห่อแล้วเนี่ยห่อแบบบ้านๆนี่แหละง่ายๆครับ1 2 3 4 5 6 7ห่อ ปลายังไม่ครึ่งหม้อเลย ครับตัวใหญ่ครับเกือบ3 กิโล 2.8 โลครับ นานๆกินที มีส่วนนี้โขลกเรียบร้อยแล้วครับนี่อันนี้เป็นทอดมันนะครับ ปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเวลาจะกินเราค่อยไปทอดกัน ว้าว ปั๊บ ว้าว ปั๊บนี่ครับการห่อ กินแบบบ้านๆอ๋ออันนี้ กะหล่ำครับ ใบยอไม่มีขี้เกียจหานี่แหละเอาแบบนี่แหละง่ายๆทำเองกินเอง มีเนื้อที่เราบดแล้ว แล้วก็มีชิ้นปลาส่วนหัว ส่วนเนื้อนะครับ เอ็นอ่อน การห่อแบบบ้านๆครับ ปั๊บเข้าไป ครับ และหลังจากที่เราห่อเสร็จครับเราก็จะไปนึ่งนะครับ รอติดตามชมรอตอนนึ่งนะครับแล้วก็มานั่ง ซอยกินด้วยกัน นะครับว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหนไปติดตามครับไป เดี๋ยวครับ นะ แล้วก็ไปตอนนึ่งอีกทีนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่หก ปลาเรนโบว์นะครับลงหม้อเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไม่เกินอีก1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวมา กินด้วยกันครับ นี่ โอ้ได้10 กว่าหมก ตัวมันใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวรออีกสักชั่วโมงครับเดี๋ยวมานั่ง กินด้วยกันครับรสชาติจะเป็นแบบไหน เรียบร้อยครับ นี่มาโอ้โห สุกเรียบร้อยแล้วครับ ข้างล่าง แบบบ้างๆ ดู ดูครับว้าว ชิมดูดิ ชิมครับ ชิมครับ อร่อยอร่อยว้าว
โหเลือกหัวปลามาโหยเลือกมาถูกอันด้วยนะ
แจ๋วแจ๋ว มาครับมากินด้วยกัน นี่เป็นทอดมัน นี่ ว้าวมาครับ อร่อยอร่อยเหลือหลาย สมกับการไปหามายากเลย ประมาณอร่อยเนาะ นี่อร่อย ห่อที่สองแล้วครับ มันจวดจวดจวด